ครับผม ก็ สวัสดีนะครับทางทางท่านผู้ถือหุ้นนะครับนักลงทุน นะทางสื่อมวลชนนะครับนักวิเคราะห์แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับทั้งที่อยู่ในห้องนี้แล้วก็ที่ ชมจากทางอินเทอร์เน็ตที่บ้านหรือที่ออฟฟิศนะครับก็ มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวัน แถลงผลประกอบการรายไตรมาสนะครับหรือว่า Opportunity Day นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่ ให้เราใช้สถานที่นี้แล้วก็ได้มีโอกาสพบปะกันทุกไตรมาสนะครับเพื่ออัปเดต สถานการณ์บริษัทนะแล้วก็เผื่อ ได้มีโอกาสในการ แลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นหรือว่าถามตอบกันเพื่อให้มีความเข้าใจกัน ที่ดีขึ้นนะครับก็ วันนี้ ทางคุณปรีชาเตชะไกรศรีนะครับกรรมการผู้จัดการนะครับก็มาร่วม พบปะพวกเราด้วยเดี๋ยวในช่วงท้ายถ้ามีอะไรก็อาจจะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนกันนะครับ โอเค ในส่วนแรกนะครับผมจะนำเสนอข้อมูลที่เตรียมมาก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยคงจะเป็นช่วงถามตอบนะครับ สำหรับ ส่วนที่หนึ่งนะจะเป็นผลประกอบการไตรมาสสอง นะครับ ในไตรมาสสองที่ผ่านมานะครับเรามียอดขายอยู่ที่ประมาณสองร้อยแปดสิบล้านนะครับก็ลดลงจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเรามี gross profit เนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่ล้านนะแล้วหลังจากหักค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเรามีขาดทุนสุทธิอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดหก ล้าน นะครับก็คิดเป็นขาดทุนต่อหุ้นอยู่ที่ประมาณเจ็ดสตางค์ นะครับณวันที่สามสิบมิถุนายนนะฮะ book value เราอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าแปด บาทนะครับ ดี อี ratio อยู่ที่ หนึ่งจุดหกหก เท่าแล้วก็ current ratio อยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ หากดู ยอดหกเดือนนะครับหรือครึ่งปีแรกนะครับยอดขายเราอยู่ที่ประมาณห้าร้อยห้าสิบห้าล้านนะครับก็ drop ลงจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนเนี่ยประมาณ สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะเรามี gross profit อยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้า ล้านหรือคิดเป็นประมาณ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เรามีขาดทุนสุทธิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดเจ็ด ล้านนะหรือขาดทุนประมาณ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็คิดเป็นขาดทุนต่อหุ้นอยู่ที่ สิบเอ็ด สตางค์ นะครับ สำหรับ ในช่วงครึ่งปีแรกนี้นะครับก็ ต้องถือว่าเราเราก็มีประสบปัญหาพอสมควรนะครับเลยทำให้เรามีผลขาดทุนนะฮะจริงๆอย่างที่เราเคยเรียนไปเนี่ยเหตุผลแรกเป็นเหตุผลต่อเนื่องที่เราเคยแจ้งไว้แล้วนะครับก็คือว่า เราได้มีการปรับสัดส่วนการขายลงนะฮะซึ่งที่เดี๋ยวในช่วงสไลด์ถัดๆไปเนี่ยจะเห็นก็คือยอดขายในกลุ่ม Toyota เนี่ยซึ่งเมื่อก่อนเราพึ่งพิงเกือบๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมดนะเราคิดว่ามันก็ส่วนหนึ่งมันมีความเสี่ยงเราก็เลยค่อยๆลดลงแล้วเรามาเพิ่มยอดขายของกลุ่มลูกค้าอื่นเพื่อให้มันเกิด balance กันมากขึ้นโดยที่เราก็ไปเพิ่มในกลุ่ม Ford เป็นหลักนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ยอดขายของ Ford เพิ่มขึ้นมาแต่มันยังเพิ่มไม่พอกับยอดขาย Toyota ที่ลดลงฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ ยอดขายเราลดลงแล้วก็เลยส่งผลต่อผลประกอบการด้วยนะฮะแต่ว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่เป็นปัจจัยนอกเหนือจากเรื่องยอดขายเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าในช่วงไตรมาสสองเนี่ยเรามีในเรื่องของความสูญเสียภายในอยู่จำนวนหนึ่งนะคือมีชิ้นงานที่ค่อนข้างมีความยากสลับซับซ้อนคือเป็น process ที่ทำยากหน่อยนะครับแล้วเราก็ยังมีของเสียจำนวนมากกว่ามาตรฐานที่เราวางเอาไว้นะครับซึ่งก็เลยส่งผลให้ในไตรมาสสองเนี่ยมีมีผลขาดทุนในในส่วนนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่ามันจะกระทบในส่วนของ gross profit นะคือถ้าเราดูเนี่ยตัว selling and admin เนี่ยจะไม่ค่อยได้แตกต่างกันนะแต่ตัวที่แตกต่างก็คือ cost of goods sold นะครับซึ่งจากเดิมเนี่ยประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะมันขึ้นมาเป็นประมาณ เก้าสิบ นะก็คือกินไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นณณตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะแก้ปัญหาในเรื่องนี้ให้มันหายขาดนะครับซึ่งณตอนนี้ก็ดีขึ้นพอสมควรนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยก็ ยังมีผลกระทบเลยเข้ามาใน คิว สาม อยู่นะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะเริ่มดีขึ้นใน คิว สี่ นะภายในสิ้นปีนี้นี่เราค่อนข้างมั่นใจว่าทุกอย่างน่าจะกลับเข้ามาสู่ภาวะปกตินะครับฉะนั้นนี่ก็เป็นสองสาเหตุหลักที่ส่งผลให้ใน ไตรมาสสองของเราเนี่ยมีผลขาดทุน มากผิดปกตินะครับนี่ต้องยอมยอมรับว่าผิดปกตินะครับก็คือขาดทุนอยู่ที่ประมาณสิบห้า สิบห้าล้านนะครับโดยประมาณ นะครับ ส่วนยอดขายอย่างที่เรียนนะครับก็ไตรมาส ที่ที่ผ่านมาเรามียอดขายอยู่สองร้อยแปดสิบล้านนะก็ถือว่า เพิ่มขึ้นกว่าไตรมาสหนึ่งเล็กน้อยแต่ว่าก็ยังค่อนข้างลดลงอยู่นะด้วยสาเหตุเมื่อสักครู่ที่เรียนไว้นะครับโดยที่ยอดขายของเรา ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เป็นยอดขายของชิ้นส่วนยานยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับประมาณ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะเป็นประเภทตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับแล้วก็เป็นยอดขายแม่พิมพ์ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็อื่นๆประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ หากแตกลงมาดูเป็นรายลูกค้ารายหลักๆนะครับก็จะเห็นได้ว่า ยอดขายหลักของเรายังคงมาจากกลุ่ม Toyota นะครับคือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเมื่อก่อนมาประมาณเกือบๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลุ่มของ Ford ที่เพิ่มขึ้นมาเป็นลูกค้าใหญ่เบอร์สองของเรานะก็คือประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวม นะครับแล้วรองลงมานี่ก็จะเป็นกลุ่มนิสสัน มอเตอร์ไซค์คาวาซากินะมิตซูบิชิแล้วก็อื่นๆ ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยรายหลักก็ยังเป็นรายเดิมคือตู้เย็นยี่ห้อไฮเออร์นะครับคือประมาณ สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี Panasonic แล้วก็เรามีเพิ่มขึ้นมาคือเราได้ยอดขายของ กล้องยี่ห้อ Canon นะเป็นชิ้นส่วนกล้อง Canon นะประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อื่นๆนะครับตอนนี้ตรงนี้ก็จะเป็นการกระจายตัวของลูกค้าหลักเรา นะครับซึ่งเราก็มองว่าแบบนี้เนี่ยมันก็จะช่วยกระจายความเสี่ยงได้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 ดีขึ้นนะเพียงแต่ว่าในภาพรวมเราก็ต้องหายอดขายโดยรวมให้มันเพิ่มขึ้นมาด้วยซึ่งณตอนนี้ก็อยู่ใน process ของการเสนอราคาแล้วก็การ ที่จะหาออเดอร์มาเพิ่มอยู่นะครับ ตรงนั้นก็เป็นในส่วนของผลประกอบการต่างๆนะครับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของแนวโน้มอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนนะฮะ สำหรับไตรมาสสองที่ผ่านมานะครับประเทศไทยมีการผลิตรถยนต์รวมทั้งสิ้น สี่แสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อยหก คัน นะครับก็ เป็นการผลิตเพื่อส่งออกเนี่ยประมาณ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน คันนะครับแล้วก็เป็นการผลิตเพื่อขายในประเทศประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน คัน นะครับซึ่งถ้าเกิดเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนก็จะเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นมาประมาณเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไตรมาสสองปีที่แล้วเนี่ยมัน สี่แสนหนึ่งหมื่น ไตรมาสสองปีนี้มัน สี่แสนแปดหมื่น นะครับก็ถือว่า มีแนวโน้มขยับขึ้นนะครับมีแนวโน้มขยับขึ้นนะแต่จาก ที่เรา มีการได้พูดคุยใกล้ชิดกับลูกค้าเนี่ยคิดว่าในส่วนของครึ่งปีหลังเนี่ยก็น่าจะยังทรงๆอยู่นะครับน่าจะยังทรงๆอยู่ในแง่ของยอดการผลิตรถยนต์นะครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดอธิบายเพิ่มเติมตอนหลังนะครับ สำหรับยอดการส่งออกนะครับมูลค่ามูลค่าการส่งออกของชิ้นส่วนยานยนต์แล้วก็รถยนต์สำเร็จรูปนะครับทั้งสองส่วน ไตรมาสที่แล้วเนี่ยประเทศไทยมีรายได้จากการส่งออกของอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่น ล้านบาท นะครับก็ถือว่า ยังยังเป็นตัวเลขที่ ยังคงรักษาระดับไว้ได้นะครับแล้วก็เป็น เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์ยังคงรักษาระดับเอาไว้ได้ก็คือการส่งออกนะครับโดยที่เป็นการส่งออกรถยนต์สำเร็จรูปเป็นคันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทโดยประมาณนะครับแล้วก็ส่งออกชิ้นส่วนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน ล้าน นะครับ ก็ถือว่าตัวเลขก็ยังค่อนข้าง stable อยู่นะครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนสุดท้ายนะครับคือแนวโน้มของครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็จะมีบางส่วนเกี่ยวข้องเลยไปถึงปีหน้าด้วยนะครับ ก็คือ จากเท่าที่เราประเมินนะฮะจริงอยู่ว่าไตรมาสสองนี้ยอดการผลิตรถยนต์เนี่ยมันดีขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาสสองปีที่แล้วนะแต่จากที่เราได้พูดคุยกับ ลูกค้าหลายๆรายเนี่ยเรามองว่ายอดการผลิตรถยนต์โดยรวมปีนี้เนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะฮะคือปีที่แล้วมาประมาณ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ล้านคัน นะ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ล้านคันปีนี้เขาตั้งเป้าไว้ประมาณสองล้านนะถ้าได้สองล้านก็คือโตประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเราก็คิดว่าประมาณนี้อาจจะใกล้เคียงหรืออาจจะบวกลบ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าอ่าก็ ยังยังยังมีปัจจัยหลายอย่างรวมไปถึงเรื่องของเศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยกำลังกำลังซื้อเนี่ยมันยังไม่ได้ฟื้นกลับคืนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องจับตามองอยู่ นะครับ ส่วนใน ครึ่งปีหลังนี้นะครับอย่างที่เมื่อสักครู่ได้เรียนว่าเรา ครึ่งปีแรกเนี่ยเราประสบปัญหาเรื่องที่ว่าเรามีความสูญเสียจากกระบวนการผลิตภายในนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ได้แก้ปัญหาไปพอสมควรแล้วก็ดีขึ้นแล้วนะครับแล้วเราคิดว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยก็ น่าจะดีดีขึ้นกว่าครึ่งปีแรกนะครับ ต้องต้องยอมรับว่าอาจอาจจะอาจจะยังมีผลอยู่บ้างในครึ่งปีหลังเนี่ยยังอาจจะเห็นตัวเลขขาดทุนอยู่บ้างนะครับแต่ว่าเรามั่นใจว่าไม่ไม่เยอะเหมือนครึ่งปีแรกแน่นอนนะครับน่าจะดีขึ้นกว่าครึ่งปีแรกแน่นอนแล้วก็ เลยไปถึงปีหน้าเนี่ยภายในปีนี้ทุกอย่างน่าจะเข้าที่เข้าทางนะครับแล้วก็ในปีหน้าเนี่ยเราก็มี backlog ที่ confirm order มาอยู่แล้วพอสมควรไม่น้อยกว่าปีนี้นะครับแล้วก็เราคิดว่าในปีหน้าเนี่ยก็น่าจะกลับมาเป็นกำไรภาวะได้ปกติ นะครับอันนี้คือคือมุมมองที่ที่เราณตอนนี้เราดำเนินการอยู่นะครับ ครับก็ตรงนี้เป็นทั้งหมดในส่วนของรายละเอียดที่เราเตรียมมานำเสนอวันนี้เผื่อถ้า ใครมีคำถามหรือข้อเสนอแนะอะไรก็ก็เชิญได้นะครับ รวมไปถึงถ้าผู้ชมที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับถ้าสามารถ พิมพ์คำถามหรือเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะอ่านแล้วก็เราจะตอบนะครับในที่นี้ทุกคนทราบเชิญครับ
คือที่บอกว่าเราไปลดสัดส่วนของโตโยต้าเขาเป็นเพราะว่าเรา full capacity หรือเปล่า เราไปลดเขาเอ่อ การที่เราไปลดสัดส่วนของโตโยต้าลงเนี่ยนะครับเพราะว่าเราผลิตได้จริงๆแล้วมันไม่ควรจะลดเพียงแต่ว่าเราต้องไปเพิ่มอย่างอื่นใช่ไหมฮะเพื่อให้มันมา diversify ยี่ห้อเนี่ยนี่เป็นว่า กำลังการผลิตเราเนี่ยมันมีจำกัดหรือเปล่าเราต้องไปตัดของโตโยต้าเขาให้เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงใช่ไหมซึ่งซึ่งผมฟังแล้วก็แปลกอ่ะเข้ามาขอซื้อเราไม่ขาย อันนี้ก็งงอยู่นะ
คืออย่างนี้ครับก็ก็ก็ถูกครับจริงๆแล้ว ถ้าเรียนตามตรงเลยคือในลูกค้าเนี่ยมันก็จะมีทั้งงานที่มันมี margin ดี margin กลางๆหรือ margin ไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ฉะนั้นเราก็เลยมีการเลือกนะฉะนั้นงานบางตัวเนี่ยอาจจะ margin ไม่ดีนักหรือว่ามันไม่ตรงกับ เป็น process ที่เราต้องไปจ้างข้างนอกเยอะเราแทบจะไม่ได้มาไม่ได้ส่วน เราไม่ได้อะไรมากนักนะครับงานพวกนี้เราก็ทยอยที่จะพอมันเลิกรุ่นเลิกอะไรบางทีเราก็อาจจะคืนไปบ้างเพราะเราคำนวณ cost คำนวณอะไรดูแล้วเนี่ยเราคิดว่า อาจจะไม่ค่อยคุ้มนักนะเราก็ดูจังหวะในการคืนแล้วก็เราใช้ capacity นั้นในการที่จะไปรับงานส่วนอื่นที่มันมีกำไรมากขึ้นนะนี่คือเราเราเราก็มีการวิเคราะห์เป็นรายรายราย product รายอะไรพวกนี้อยู่ นะครับ
เราเราไม่สามารถจะเพิ่ม กำลังการผลิต ได้หรือว่าไอ้กำไรมันมันไม่คุ้มที่เราจะไปเพิ่มกำลังการผลิต ที่จะผลิตมากๆ
บางบางบางตัวบางทีเราวิเคราะห์ดูแล้วคิดว่าไม่ไม่ไม่คุ้มใช่ครับบางตัว ครับมีคำถามเข้ามานะครับถามว่าจากตัวเลขแปดเดือนที่ผ่านมาและออเดอร์ล่วงหน้าไปถึงปลายปี นะครับทางเรามองภาพ รวมยอดผลิตรถยนต์และจักรยานยนต์จะสูงขึ้นกว่าปีก่อนได้หรือไม่ครับ และแนวโน้มปีหน้าจะเป็นอย่างไร โอเคก็ สำหรับปีนี้นะครับเราคิดว่ายอดการผลิตรถยนต์ขออนุญาตตอบเป็นในส่วนของรถยนต์อย่างเดียวแล้วกันนะครับเพราะว่าจักรยานยนต์เนี่ยเรา เราเราอาจจะไม่ได้มีข้อมูลภาพรวมเพราะเราเราขายแค่หลักๆรายเดียวคือคาวาซากิแล้วมันเป็น ไม่ใช่เป็นมอเตอร์ไซค์หลักของบ้านเรา นะเพราะหลักๆก็รู้อยู่เป็นพวก Honda Yamaha Suzuki นะครับขออนุญาตตอบเป็นรถยนต์อย่างเดียวแล้วกันนะครับ คือรถยนต์เนี่ยในปีนี้เนี่ยเราประเมินว่าน่าจะใกล้เคียงกับปีที่แล้วหรือว่าบวกลบประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับในปีนี้ทั้งปีนะครับก็ เขาตั้งเป้าไว้สองล้านซึ่งคือโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเราก็คิดว่าก็นั่นค่อนข้างเป็น เป็น aggressive นิดหน่อยนะเราคิดว่าอาจจะออกมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ โตกว่าปีที่แล้วหรือว่าใกล้เคียง นะครับแต่ถามว่าแล้วถามต่อถึงแนวโน้มปีหน้าเป็นอย่างไรใช่ไหมฮะแนวโน้มปีหน้าเท่าที่เราประเมินกันเนี่ยเราคิดว่า อาจจะดีขึ้นกว่าปีนี้เล็กน้อยครับนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราเชื่อว่าด้วยเรื่องของการ นะฮะรับร่างมติที่เพิ่งออกไปฉะนั้นทำให้รัฐบาลเนี่ยน่าจะมีการ spending ค่อยๆการใช้จ่ายจากภาครัฐเนี่ยน่าจะค่อยๆกลับคืนมาแล้วเราหวังว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมแล้วสุดท้ายเนี่ยมันน่าจะส่งผลต่อกำลังซื้อนะครับเพราะว่ามันก็จะค่อนข้างถึงรอบแล้วที่คนจะต้องเริ่มเปลี่ยนรถไอโครงการรถยนต์คันแรกมันก็ผ่านไปประมาณห้าปี หลังหลังน้ำท่วม จะหมดประมาณปีหน้าใช่ไหมมันก็มีโอกาสที่กำลังซื้อจะกลับขึ้นมาเราคิดว่าเป็นไปได้ว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะดีขึ้นกว่าปีนี้ในแง่ยอดการผลิตรถยนต์โดยรวมนะครับก็ตอบคำถามทั้งปีนี้และปีหน้านะครับ อีกคำถามหนึ่งถามว่าคาดว่ายอดขายรถในปีนี้จะกลับมาดีหรือไม่ ยอดขายหมายถึงยอดปกติที่เราคุยกัน หนึ่งจุดเก้า หรืออะไรพวกนี้เราพูดถึงยอดการผลิตนะยอดการผลิตโดยรวมซึ่งยอดการผลิตเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือส่งออกแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือยอดขายในประเทศถ้าคำถามนี้ถามว่ายอดขาย นะครับมัน คำถามนี้คือถามว่ายอดขายรถยนต์ในปีนี้จะกลับมาดีหรือไม่เราคิดว่ายอดขายรถยนต์ปีนี้ยังไม่ได้ยังน่าจะใกล้ใกล้เคียงกันนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเราคิดว่าปีนี้กำลังซื้อหรืออะไรพวกนี้เศรษฐกิจมันยังไม่ได้กลับมาบูมมากแต่ปีหน้านี่อาจจะดีขึ้นนะในแง่ของยอดขาย คำถามต่อมาถามว่า เริ่มมีการส่งออกไปยังประเทศกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี หรือยังครับ จากข้อมูลณตอนนี้เรา ยังยังไม่ยังไม่ค่อยมีนะฮะยังไม่ค่อยมี ครับยังไม่ค่อยมี ทางเดี๋ยวสลับมาตรงนี้บ้างในที่นี้มีคำถามไหมครับถ้าไม่มีผมก็จะได้อ่านไปทางนี้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ ครับ
สมมติว่า ตลาดรถยนต์มันโตขึ้นแต่ว่าตอนนี้เอ่อ capacity เราใช้กี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ใช้อยู่ประมาณหกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโดยรวมๆเฉลี่ยนะครับ ก็คือ
เปอร์เซ็นต์เองเลยครับ
ครับผมเพราะเรากำลังการผลิตโดยรวมเนี่ยเราสูงสุดเราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเก้า ร้อย ล้านนะแล้วตอนนี้เรายอดขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับนั่นคืออยู่ที่ประมาณเลยครึ่งมานิดหนึ่งประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ
ที่เราเราเราเหมือนนี่ขาดอีโซ เออ หมาเดินข้ามไปเห็นนี่ชิ้นใหญ่กว่าแล้วล่ะเราไปคายของเก่าออกแล้วแบบคือในเมื่อกำลังการผลิตเราใช้ไม่เต็มแต่เราไปทิ้งของโตโยต้าซึ่ง เมื่อก่อนมันมาได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะเพราะว่านึกออกไหมเหมือนเหมือนเหมือนหมาเดินข้ามแล้วก็เห็นเนื้อชิ้นใหญ่กว่าก็คายชิ้นนี้แต่ครั้งนี้กำลังการผลิตยังเหลืออีกเต็มเลยบานเบอร์อีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
คือพอดีมันอาจจะเป็นคนละช่วงเวลาคือใช่คือคือเราก็ไม่ได้เราไม่ได้คาดว่ามันจะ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 ลงมาถึงขนาดนี้นะคือณ ตอนที่เราตัดสินใจตรงนี้มันคือประมาณ
เรา
มันคือประมาณ
เราหวังนะต้องหวังนะไม่งั้นไม่ขาย
ใช่ใช่นั่นคือประมาณเมื่อสามปีที่แล้วนะแล้วคือณตอนนั้นเนี่ยอย่างนี้ครับอธิบายเรียนว่าณวันนั้นเนี่ยยอดขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย ค่อนข้างเต็มนะแล้วเราก็มี margin อยู่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเราก็มองว่าถ้ามันจะได้มากกว่านี้เนี่ยมันก็ต้องลงทุนเพิ่มนะซึ่งณตอนนั้นเรามองอนาคตรถยนต์เนี่ยเราเห็นอย่างที่เห็นว่ามันคงสองล้านคันหรือมันต่ำๆกว่าสองล้านด้วยซ้ำไปสักพักหนึ่งเราคิดว่าตลาดไม่ได้โตมากฉะนั้นเนี่ยเราเลยคิดว่า เรามีออเดอร์อยู่จำนวนหนึ่งที่เราคิดว่า margin มันไม่ได้ไม่ได้ดีนักแล้วเราเห็นความเป็นไปได้เราตอนนั้นเราเริ่มมีการคุยกับ Ford นะแล้ว Ford เนี่ยก็ค่อนข้างมีมี มีแนวโน้มว่าจะมีออเดอร์เพิ่มขึ้นกับเราพอสมควร ซึ่งณตอนนี้จริงๆที่เห็นเนี่ยก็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 มาได้พอสมควรนะจากเดิมเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยยอดขาย Ford อยู่ที่ประมาณเดือนละแค่ไม่กี่ล้านตอนนี้อยู่ที่ประมาณเดือนละเกือบเกือบยี่สิบล้านเคยมีสูงสุดเดือนนึงยี่สิบห้าล้าน นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจเราอาจจะยังมีความพร้อมบางอย่างที่ยังไม่เรียบร้อยแต่จริงๆแล้วเนี่ยโอกาสของ Ford ยังมีมาเพิ่มได้อีก นะครับก็ก็ต้องเรียกว่ามันอาจจะเป็นเป็นคนละช่วงเวลาคือถ้าเรารู้มันขนาดนี้เราอาจจะไม่ได้ปล่อยไปขนาดนั้นแต่มันมันพูดคนละช่วงเวลากัน
คาดการณ์
ก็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 มีส่วนก็มีส่วนหรืออาจจะคาดการณ์แต่ไม่สามารถหายอดขายมาเพิ่มได้อย่างที่ plan เอาไว้ก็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 มีส่วนใช่ครับ ครับ ครับผมอ่านคำถามต่อไปนะครับ คาดว่ากำลังซื้อกำลังจะกลับมาหรือยังครับ นะก็อย่างที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้เราคาดว่าปีหน้าน่าจะเริ่มทยอยกลับมานะครับ
เอ่อทางบริษัทได้ดูผลกระทบจากไอ้รถ อี วี ไหมครับว่าในอนาคตจะเป็นยังไง
สำหรับรถ อี วี นะครับที่เรามองเนี่ย ประเด็นแรกถ้าในแง่ภาพรวมเนี่ยเราคิดว่าจากที่เราวิเคราะห์เนี่ยเราคิดว่ามีผลกับเราไม่ไม่มากนักในแง่ของ ชิ้นส่วนก่อนนะครับคือ อี วี เนี่ย ต่อให้เป็น อี วี หรือแม้แต่เป็นรถไร้คนขับเนี่ยตัวพลาสติกที่ที่เราผลิตอยู่มันเป็นพวกตัว decorate หรือตัว trim part เนี่ยยังไงหนึ่งก็คือในรถมันก็คงต้องมีพวกนั้นอยู่แล้ว นะครับปัจจัยที่สองที่เราคิดว่าเป็นตัวบวกด้วยซ้ำก็คือ แนวโน้มของ อี วี เนี่ยมันจะมาพร้อมกันกับเรื่องของการเพิ่ม efficiency ในการใช้พลังงานซึ่งหนึ่งใน key เนี่ยก็คือการทำให้รถมันเบา นะครับซึ่งพอเป็นรถมันเบาปั๊บเนี่ยมันมีแนวโน้มที่พลาสติกมันจะโดนเข้ามาใช้ทดแทน ชิ้นส่วนโลหะหรืออลูมิเนียมบางชิ้นที่สามารถทดแทนได้ นะครับฉะนั้นตรงนี้มันมันจะมาคู่กัน นะฮะแต่ปัจจัยเชิงลบก็มีปัจจัยเชิงลบที่เรามองเนี่ยคือเรื่อง supply chain คือพูดง่ายๆก็คือว่า สมมุติถ้าเกิดว่า อี วี มันเกิดนะครับแล้ว สมมุติว่านะครับสมมุติ Toyota Honda นี่ปรับตัวไม่ทันกลายเป็น Tesla หรือเป็นใครมาแล้วมาแย่ง market share ได้เยอะ แล้วถ้าเกิด Tesla เขาเอา supply chain ของเขามาสมมุตินะนี่เรามองไปถึงเคสนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นผลกระทบเพราะเรา พูดภาษาชาวบ้านคือเราซี้กับค่ายญี่ปุ่นอยู่นะครับแต่ว่า ผู้เล่นที่เป็น อี วี ที่ออกตัวแรงชัดเจนคือ Tesla ซึ่งเราณตอนนี้เรายังไม่ได้มี relationship อะไรกับเขาฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องคอยมองอยู่ว่าถ้า market share มัน shift ไปทางนู้นนะฮะเราเราจะมีการปรับตัวอย่างไรนะแต่จากที่เราประเมินดูเราคิดว่าไม่ไม่ไม่น่าจะเร็วคำว่าไม่น่าจะเร็วคือ ไม่น่าจะเห็นผลกระทบในห้าปีนะครับแต่ อาจจะปีที่ห้าถึงสิบนี้ไม่แน่นะครับ ซึ่งแต่คำว่าไม่เห็นผลกระทบก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ทำอะไร นะครับเราเราก็เราก็มีการ study อยู่เราก็มีมีมี plan ตรงนี้อยู่แล้วเอาจริงๆเราเชื่อว่า car maker ของเราเนี่ยเมื่อกี้ผมพูดสมมุติ Toyota โดนแย่ง market share ไปแต่ผมเชื่อว่าเขาก็คงไม่ไม่ปล่อยให้โดนแย่งอยู่แล้วนะเขาก็มีเทคโนโลยีไฮบริดมา เขาคอมคอม commercial มาประมาณเกือบยี่สิบปีเผลอๆเขาคงมีอะไรอยู่ใน อาร์ แอนด์ ดี Lab ของเขาอีกเยอะเขาแค่ยังไม่พูดออกมาแค่นั้น นะครับฉะนั้นเราคิดว่าก็ ถ้าถ้ามันจะเกิดอย่างแรกพลาสติกยังมีอยู่ดียังคงมีในรถอยู่จำนวนไม่ไม่น่าจะน้อยลงแล้วก็สองถ้า เจ้าเดิมเขาไม่ได้โดนแย่งส่วนแบ่งการตลาดง่ายๆเนี่ยเราคิดว่าเราก็น่าจะมีผลกระทบไม่มากนักครับ ครับ คำถามต่อมาค่าแรงมีผลกระทบหรือไม่ นะครับ ค่าแรงมีผลกระทบหรือไม่ ณณตอนนี้ค่าแรงก็เนื่องจากค่าแรงขั้นต่ำยังยังไม่ได้มีการปรับก็ยังณณวันนี้ยังไม่ได้มีผลกระทบนะครับแต่ถามว่าในอนาคตมันมันก็แน่นอนมันคงต้องปรับอยู่แล้วไม่ช้าก็เร็ว นะครับมันคงต้องปรับอยู่แล้วก็ เราเราเองในส่วนของค่าแรงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของยอดขายฉะนั้นก็มีผลกระทบก็ตามสัดส่วนนั้น นะครับแต่ว่าเราเองเราก็ได้เริ่มไม่ใช่เริ่มนะครับเราทำมาพอสมควรแล้วในการที่จะ ลงทุนในพวกตัว robot ตัวอะไรพวกนี้อย่างห้องพ่นสีใหม่ของเราเนี่ย เราก็เป็นใช้ตัว robot พ่นไม่ได้ใช้คนพ่นนะพวกนี้มันจะลดการพึ่งพิง คนลงได้จำนวนหนึ่งนะครับฉะนั้นคือเราก็มีการ implement ตัวนี้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะเพราะเราเชื่อว่าค่าแรงคงปรับขึ้นไม่ช้าก็เร็ว นะครับ ค่าเงินบาทที่แข็งขึ้นจะกระทบกับบริษัทหรือไม่ครับ คือถ้าเป็นโดยตรงเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยกระทบนะเพราะว่าเราซื้อขายเป็นเงินบาท ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเลยนะครับเกือบทั้งหมด นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น indirect นะครับก็ก็อาจจะมีผลก็คือในแง่ของการส่งออกรถยนต์ นะครับอ่าก็ก็ตรงนั้นจะเป็น indirect ไปนะครับแต่ว่าถ้าโดยตรงของเราเนี่ยไม่ไม่มีผลกระทบนะครับ ไม่ทราบมีใครมีคำถามหรือข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมไหมครับ โอเคก็เดี๋ยวจบจากตรงนี้นะครับทางผมและคุณปรีชาแล้วก็ทางทีมงานยังคงอยู่ที่นี่อยู่นะครับเผื่อถ้า สนใจอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนก็ยินดีนะครับมีคำถามเข้ามานะครับ มีรับทำ โอ อี เอ็ม ด้วยหรือไม่ครับถ้ามีเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ คำตอบคือมีครับสัดส่วนคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราทำ โอ อี เอ็ม อย่างเดียว ครับ โอเคครับถ้างั้นก็ขอบคุณทุกท่านมากแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ไตรมาสหน้านะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ